สวัสดีค่ะพี่ปลาสุปะลา ทัมมานะคะ พอดีพี่ปลาล้างทำความสะอาด ล้างทำความสะอาดงานเนาะ นี่พี่ปลาล้างทำความสะอาดงาน อันนี้เป็นงานชุบนาคนะลูกค้านี่พี่ปลาล้างแล้ว นะคะพอดีพี่ปลาชุบนาคนะคะ5ไมครอนนะคะ นี่พี่ปลาเอาไปล้างแล้วปกติรุ่นนี้พี่ปลาขายอยู่ 2,500 นะ พี่ปลาลดอยู่ที่ 1,850 นะคะ ก็มันมีทับทิมหลายเม็ดนะเผื่อลูกค้าเอาไปลงงานอื่นได้เลยนะคะอันนี้จะเป็นพระจันทร์เสี้ยวอย่างนี้นะคะอันนี้ให้ 1,850 นะคะ อันนี้ข้อมือแล้วแต่เราอะเราจะใส่ ถ้าข้อมือ17 18โอเคเลย วงนี้นะ ไม่ต้องง้างเข้าง้างออก แต่เราจะงุ้มก็ได้ไงแต่ว่า วงเมื่อตะกี้ขอข้อมือ17 18อันนี้เป็นกำไลพญานาคนะ อันนี้ 4,500 นะคะลดอยู่ 3,850 หนักมากค่ะลูกค้าเป็นทับทิมแท้นะคะอันนี้ไม่ชุบเพิ่มเมื่อกี้พี่ปาไปล้างละ นะคะ พี่ปาไปล้างงานเดี๋ยวเอามาตากแดดตากลมอะไรเงี้ยให้แห้งแล้วเดี๋ยวก็เก็บนะคะ มีกำไลอีกเนาะ อันนี้ข้อมือ15 16นะลูกค้าอันนี้ นี่พี่ปาล้างละ สวยนะคะ เหลืออยู่3วงแล้วนะหมดแล้วที่ลูกค้าไปถ้าดำเนี่ยเอาซื้อน้ำยาพี่ปาไปล้างได้เลยนะ ของมาแล้วนะคะสั่งไป12ขวดแต่ใช้แป๊บเดียวอ่ะ พี่ปาใช้แป๊บเดียวถ้าใช้อะเนาะ อันนี้ 1,850 นะคะจาก 2,500 นี้ชุบมาตั้งแต่พระเจ้าหอแล้วนะ ชุบนานละนะคะ นี่พี่ปาชุบนาคนะ ชุบนาค5ไมครอนนะคะเอาไปใส่ได้ ลูกค้าต้องซื้อกาวเตรียมไว้ด้วยกันหลุดนะคะถ้าหลุดก็ขอเม็ดพี่ปาได้นะ กันหลุดขอเม็ดพี่ปาได้นะคะ อันนี้ก็สวยอันนี้16ข้อมือ16 16 17ใส่ได้นะเดี๋ยวพี่ปาใส่ดูสวยนะนี่พี่ปาเอามาลดนะคะลูกค้าหมดแล้วหมดเลยนะคะอันนี้17 18เหมือนกันเนี่ย17ข้อมือ16จะหลวมนะ ข้อมือ17ถ้า16ก็จะเป็นชิ้นนี้นะอันนี้เป็นพระจันทร์เสี้ยวนะค่ะ16 16จะเป็นชิ้นนี้นะ เหลืออยู่3วงนะหมดแล้วนะ ไม่รู้ว่าล้างแล้วจะสวยอย่างนี้ ได้ล้างให้ลูกค้าไงเข้าใจไหมเข้าใจความรู้สึกพี่ปาไหม อันนี้งาน turquoise นะลูกค้า งาน turquoise 850นะคะ แล้วก็ถ้าลูกค้า950นี้มี turquoise เส้นหนึ่งแต่ว่า turquoise มันเป็น turquoise เกรดไม่โอเคนะแต่ก็สวยนะคะไม่โอเค แต่นี่ turquoise เกรดดีเลยนะคะ อันนี้850 บาทนะคะอันนี้ปรับไซส์ได้ลูกค้า ปรับไซส์ได้ free size อะลูกค้าพี่ปาชอบอะพี่ปาชอบพี่ปาก็มาเยอะแล้วแต่ใครจะชอบวงไหนนะอันนี้ free size นะปรับ850 บาทนะคะ <coughs> free size นะคะ850 บาท เมื่อกี้เอาสร้อยเงินอะสร้อยเงินที่เป็นอิตาลีอะ ไปล้างกับน้ำยาเมื่อกี้อะ จากดำปื้ดเลยลูกค้าดูออกมาแบบ <laughs> ตลกอะออกมาแบบว่า เพิ่งจะรู้ว่าทำไมช่างเขาไม่บอกนะเขาไว้ล้างเองมั้งเนาะเขาไม่บอกพี่ปาไม่รู้จริงคือต้องขอโทษตรงนี้ไม่รู้พอรู้แล้วพี่ปาก็มาบอกเพื่อนๆไง น้ำยามันดีอย่างนี้นะ วันนี้พี่ปาล้างอย่างนี้นะลูกค้า จุ่มไปแป๊บเดียวนะพอสะอาดปุ๊บไม่ถึง1วิมั้ง <laughs> จุ่ม1 2 3กั้นหายใจ1 2 3เอาขึ้นเลยนะ อย่าไป4 5 6นะ อย่าไป4 5 6แล้วก็ล้างซันไลต์อะล้างซันไลต์แล้วก็ล้างน้ำเปล่าให้สะอาดเนาะ นะ มันแรงนะลูกค้านะต้องดูว่าดีนะ มันแรงนะลูกค้าต้องล้างให้เป็นนะคะ เดี๋ยวพี่ปา แล้วพี่ปาเอางานชุบสามไม้อะ เอางานชุบสามไม้อะไปล้างคือมันดำไง งานชุบสามนะแต่ว่ามันดำกระด่างกระด่างอะไรเงี้ยแต่พี่ปาว่าจะไปชุบผ้าใหม่ ชุบผ้าใหม่แล้วเอามาใส่เล่นขำๆได้ไง พี่ปาล้างแล้วก็มารีวิวอ่ะ พี่ปาล้าง turquoise ขาวจั๊วเลยนะ อันนี้850นะลูกค้านี่ล้างละพี่ปาล้างเมื่อกี้ 850พี่ปาชอบอ่ะพี่ปาก็เลยซื้อมาเยอะหน่อย รุ่นนี้ 1,450นะลูกค้า free size นะ ลูกค้าเหมาไป2วงละอันนี้พี่ปามาล้างทำความสะอาด ลูกค้าเหมาไป2วงละ รุ่นนี้จะ1,450นะลูกค้า free size นะสวยเดี๋ยวถ้าขายดีเดี๋ยวไปเอามาเพิ่มให้นะ รุ่นนี้นะนี่ล้างละ มีอยู่2วงนะ วงนี้ก็สวยลูกค้า1,450เนี่ย สวยวงนี้ก็สวยนะ1,450เดี๋ยวคุณแม่ปะ คุณแม่ประภัสสิริก็จะเหมาอีกนะคะ <laughs> อันนี้มันเหมือนมีรอยขั้นอะไรเนาะสวยนะคือเขามีรอยขั้นน่ะโล คืองานป่งคามเนี่ยมันเหมือนกับว่าแผ่นดินมันแยกกันนะทางภาคเหนือเนาะแผ่นดินแยกนะ ไอ้ที่แยกอ่ะเขาก็ประสานนะลูกค้าก็ประสานแล้วก็เป็นลวดลายอ่ะเข้าใจไหมเข้าใจความรู้สึกว่า อ่ะ อันนี้650นะคะลูกค้า อันนี้เป็นขยาไนนะ650 บาทไม่ชุบ ยังไม่ชุบนะ ไซส์57นะลูกค้าลูกค้าดูงานสวยมาก57นะ57เดี๋ยวให้เขาแห้งแล้วทำความสะอาดแล้วใช่ไหมให้แห้งก่อนแล้วก็ค่อยเก็บนะ ให้แห้งนอกแห้งในเลยนะ ล้างนอกล้างในเลยนะแห้งให้แห้งนอกแห้งในเลยนะ ให้แห้งนอกแห้งในเลย ต่างหูอเมทิสอ่ะ เอาแหวนเกลี้ยงแหวนเกลี้ยงล้างแล้วสวยมากลูกค้าดู850 850นะ ไม่ขายขาย650พอไซส์อะไรอ่ะ850ไม่ขายนะขาย650นะแหวนเกลี้ยงชุบทองร้อยหนา5ไม้งานเงินนะ59ค่ะไซส์59 59ใส่ได้นิ้ว <laughs> นี่ไง นี่ นะนี่พี่ปาล้างแล้วเมื่อกี้ ไม่ล้างแล้วดำไง ดำไม่สีไม่สุกไม่สุกพอไปทำแบบนี้สีเขาสุกสวยมากเนี่ยมี2วงนะ59นะ เดี๋ยวหาอีกวงหนึ่ง สวยมาก850ไม่ขายนะขาย650อ่ะ เธอคอยรุ่นนี้นะเนี่ย850อันนี้ของแท้นะลูกค้าอันนี้ไม่ได้ย้อมสีอะไรนะ นี่สีธรรมชาติ เวลาดูกล้องเนี่ยจะรู้เลยสีไหนธรรมชาติถ้าไม่ธรรมชาติมันจะเป็นๆลูกค้า สีมันจะเป็นๆอ่ะ มันไม่ธรรมชาติ เนี่ยมี2วงลูกค้า ใส่นิ้วนี่ก็ได้นี่ พี่ปาเนื้อยกขนาด59อ่ะ <laughs> ยังใส่ได้เลยนิ้วนาง เป็นปอกมีดไง งาน turquoise อีกแล้วพี่ปาชอบไงงาน turquoise เนี่ย ลูกค้าเลือกได้นะ850 บาทนะคะ คือถ้า ชุบน้ำยานะลูกค้าชุบขาวดีกว่านะส่งชุบขาวอ่ะ นี่นะคะ850นะ นี่งานธรรมชาตินะลูกค้าสวย พี่ปาถ้าเขาลงงานไหนเยอะๆว่าพี่ปาก็จะ เอามาเยอะๆอ่ะอันนี้ป่งคามของพี่ปลานะป่งคามสวยมากเป็นแหวนนะแหวนป่องๆทองๆนะถ้าใครไม่ชอบเนี่ย <laughs> คุณแม่ประภัสสิริไม่ชอบรุ่นนี้นะอันนี้ให้1,450นะลูกค้า ลูกค้าจะใส่นิ้วไหนอ่ะนี่พี่ปาไปขัดนะ แต่พี่ปาใส่ให้ดูว่าใส่ตอนนี้มันเป็น60นะลูกค้า เราดูว่าเราใส่นิ้วไหนได้นะ60อุ้ยลูกค้าประมาณ64 65เลยนะนี่64 65เลยนะลูกค้า64 65เลยนะคะ63 64 65 65เลยผู้ใส่ไอ้นุ่มใส่นิ้วชี้หลวมอ่ะ64 65ไปเลยนะลูกค้านะนี่อยู่อย่างนี้เลยนะ ล้างกลับไปนั้นนะขาวจั๊วเลยอ่ะล้างกับน้ำยาแต่ลูกค้าต้องตากให้แห้งนะเดี๋ยวมันจะ ไม่สวยอย่าแช่นานนะคะอย่าแช่ลืมนะคะอย่าแช่น้ำยาสามอึดใจนะคะสามอึดใจ กั้นหายใจ3อึด1 2 3 4 5ไม่เกินนี้พอ นะ เมื่อกี้เอาจี้นี้ไปทำความสะอาดจะขายไม่ออกเนี่ย นี่1,850นะชุบทองร้อยหนา5ไมล์ละไป ทำความสะอาดเรียบร้อยละก้านเขายาว พี่ปาจะหาชิ้นใหม่ให้ พี่เขาอ่ะเนอะ เนี่ย อันนี้1,850นะรีบซื้อนะเผื่อพอซื้อปุ๊บแล้ว ถ้าไม่ซื้อก็คือเดี๋ยวพี่ปาต้องไปตัดให้สั้นลงนะ ตัดให้สั้น แต่หัวเมทิสนะ450 บาทจาก650ไม่ขายนะ ขาย450ลูกค้ามีคู่เดียวนะ450เนาะ นะมีคู่เดียวเนาะ งานเยอะเยอะเหลือเกิน เยอะแบบว่า อุ๊ยฉันเอาไปวางไว้ไหนต้องไปหางานมันอยู่ในกล่องใหญ่อ่ะ ถ้าเป็นเงินเนี้ยเป็นแสนเลยลูกค้า ถ้าเป็นมูลค่าของเงินนะ เป็นแสนเลยอ่ะ ทิ้งแบบ คือแบบ ไม่รู้ไปวางไว้ไหนอะไรแบบนั้นเนี่ยเมื่อกี้ไปหาเจออุ้ยกว่าจะเจอว่าทำไม งานเยอะทำไมเหลือน้อยคือมีความคิดว่าทำไมงานเราเยอะทำไมเหลือน้อยอะไรเงี้ย นะ นี่นะคะ450พอนะอันนี้ลดให้นะคะ งานไม่ชุบนะลูกค้า เดี๋ยวเอางานอันนี้เป็นงานชุบผ้านะ ชุบผ้าแต่เป็นชุบขาวนะ รุ่นนี้พี่ปามาลดนะคะชุบขาวแล้วนะ650มีร่องรอยการเดินทางนิดหนึ่งนะลูกค้า650พอปกติขายอยู่850ไม่ชุบนะอันนี้พี่ปามาลดให้นะคะ556นะคะลูกค้า56 56 56เรือน้อยล่องลอยสู่ความฝันรอวันแตก สลาย เนี่ยถ้าใครซื้ออันนั้นอ่ะไอ950อ่ะอันนั้นน่ะสวยแล้วก็มาใส่กับ เนี่ย อันนี้650นะคะไซส์53อันนู้น950ได้หลายนั่นเลยอ่ะหลายหัวเลยแล้วก็จี้400จี้450พร้อมขอ ไฟบังคับนะ นี่นะคะ นี่650นะคะลูกค้า งานลดเนาะ ชุบแล้วค่ะ54ค่ะ อันนี้งาน850นะคะลูกค้า งาน850ชุบแล้วนะคะลูกค้า56นะคะ850บาท ชุบแล้ว อันนี้ชุบแล้วนะคะลูกค้า ชุบแล้ว850บาทค่ะ ชุบแล้วนะคะชุบแล้ว เป็นหางช้างนะลูกค้าหางช้าง ไปไหนอะเนี่ยแล้วถอดยังไงอะ โอ้ยมันถอดยากถอดเย็น ไม่คันเลย นี่นะคะลูกค้า59นะคะ850บาท ชุบขาว5ไมล์แล้วนะ ชุบขาว5ไมล์ละ นี่นะคะ มี star black เขาเรียก black star sapphire อ่ะ อันนี้1,650นะคะชุบขาว5ไมล์แล้วไซส์60หยก เป็นหยกนะคะ1,650ชุบขาวเรียบร้อยละ อ่ะอันนี้850นะคะ ชุบขาวแล้วนะคะไซส์53 Black Star Sapphire อันนี้ชุบขาวแล้วนะคะ850บาท free size ค่ะลูกค้า free size ค่ะชุบขาวแล้ว850บาท ชุบขาวหนา5ไมล์นะคะอ่ะ รุ่นนี้ชุบขาวแล้วก็1,250จาก1,450ไม่ชุบเหลือ1,250ชุบแล้ว อันนี้ kyanite นะคะรุ่นนี้1,000นะคะ ไซส์62ค่ะ1,000ค่ะ kyanite 62 1,000 Black Star Sapphire 850นะคะ ชุบขาวแล้ว เป็นขนหางช้างนะ53ค่ะ รุ่นนี้1,250ชุบแล้วเนาะ1,250ชุบแล้ว53นะคะ ลูกค้า53 53ไอ้นี่ติดเพชรไม่สวยก็เลยไม่อยากเหมือนกับไอ้นี่เลยอะคางคกเลยอะติดเสร็จ โอ้ตายตาย ต้องใส่เองเลย งาน คืองานต้องใส่เองอะ วันนี้พี่จี๊ด <coughs> พี่จี๊ดบอกว่ามี เขาชอบฟังพี่ป่าเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้เขาอะไรเงี้ย เห็นน้องมีความสุข เขาก็มีความสุขอะไรเงี้ยพี่ป่าจะพยายามไม่ทำเรื่องเศร้า ให้พี่จี๊ดนะ เพราะว่า พอเราเศร้าพี่เขาเศร้าไง คือเขารักเหมือนเราเหมือนน้องอะเนาะ เราต้องเข้าใจจุดนี้นะคะ อันนี้งานมาแพงนะลูกค้าเดี๋ยวพี่วาจะส่งชุบขาวแล้วพอชุบขาวแล้วจะ 3,500 เนาะ งานมาแพงมากรุ่นนี้ จำไม่ได้ว่าพี่ปาขายเท่าไหร่นะรุ่นนี้ ครั้งก่อนมันเขาจะมีอยู่นะเนี่ยรุ่นเนี้ย นี่นะคะขายไม่ได้นี้ทำจี้ได้ไหม เอาไปทำจี้เนาะ จี้ชุบแล้วก็เอาไปทำจี้อ่ะเนาะ สวยออก หรือว่าเราจะต่อเป็นสร้อยคอก็ได้ไง ตัวสร้อยคอที่แบบ ติดคออ่ะงานติดคอน่ะอันเดเป็นสร้อยคอติดคอเนาะ เดี๋ยวต้องหาอะไรแบบ เดี๋ยวต้องออกแบบไงชอบ DIY ง่วงนอนมากเลยครับลูกค้าค่ะ โอ้ย ลูกค้าได้1,450ชุบฉะชุบสามใหม่เนาะ เนี่ย1,450ชุบสามใหม่สวยเนาะ1,450นะ อุ้ยอันนี้ยังไม่ล้างเนี่ยเดี๋ยวไปล้างอันนี้ก่อนเดี๋ยวไปล้างเนาะ อันนี้ล้างแล้ว อันนี้ล้างแล้ว 2,000 เนาะ ล้างแล้ว ไม่ต้องไปชุบเลย ไม่ต้องเสียตังค่าชุบเลย เสียแค่น้ำยาล้าง นี่ 2,000 นะคะ 2,000 ไซส์57เนาะ 2,000 นะลูกค้าชุบทองร้อยหนา5ไมล์ค่ะ พอล้างแล้วสวยมาก รู้สึกง่วงนอนเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะ คุณพี่ปาจะรู้สึกจะง่วงนอนแล้ว รุ่นนี้ 450 นะลูกค้าลดจาก 650 นะ ฉันง่วงนอนแล้วนะ ง่วงนอนจริงๆอะไม่ได้ง่วงนอนเลยลูกค้า 1,250 นะ ชุบทองร้อยหนา5ไมล์ ไซส์60นะลูกค้า ชุบแล้วไซส์60ดูเสียงของเธอได้ยินนี้ ดูเสียงหัวใจคนนี้ ไอ้นี้จำไม่ได้พี่ปาขายเท่าไหร่850หรือ650อ่ะ ชุบทองร้อยหนา5ไมล์อ่ะน่าจะ650นะพี่ปาว่า เพราะคู่850ใหญ่นี่650นะลูกค้าต่างหูชุบทองร้อยหนา5ไมล์แล้วนะเป็นงาน เป็นไม่ใช่งานเงินนะลูกค้าแต่พี่ปามาชุบทองร้อยหนา5ไมล์ละ ใส่ ตรงนี้ รู้สึกสากสากพอรู้สึกสากสากใช่ไหมพี่ปาก็จะมีตะไบใช่ไหม พอสากอ่ะเราไม่อยาก ใช่ไหมเข้าใจความรู้สึกไหมเราเจอสากเนี่ยเราไม่ให้ถึงมือลูกค้า ต้องหาความสากว่าอยู่ตรงไหน อ๋อคงถูได้อะนะ ทำไมมาเจอสากนะ เดี๋ยวบาดมือลูกค้าเนาะ คือช่างเขาไม่เช็คหรอกเราต้องมาเช็คเองเราต้องเป็นช่างเอง เขาไม่เช็คงานให้หรอก เจอสากเขาไม่มาต้องมานั่งตะไบให้ลูกค้าหรอก พี่ปาเจอสากไม่ได้ต้องรีบตะไบ เคยเจอเคสไงทะเลาะกับลูกค้าเรื่องสากนี่แหละ ร้องไห้จะเป็นจะตายเวลาทะเลาะกับลูกค้า พี่ปานะ ทำงานจนหายสาก จะไม่สักได้ไงเขามีลายอะเนาะ ก็แบบไม่ให้สักเยอะอะลูกค้า เดี๋ยวมันจะบาดหูเอา650นะลูกค้าพี่ปาจำไม่ได้ว่าขายเท่าไหร่ นี่นะ จำไม่ได้นะว่าขายเท่าไหร่ แต่ขาย650ก็คู่850ไปแล้ว เป็นในเนี่ย เป็นอะไรนะ อันนี้ล้างแล้วลูกค้าสวยด้วย1,450พอ จาก1,800นะเหลือ1,450เพทายนะลูกค้าเม็ดกลางไม่ใช่ทับทิมแท้นะเนี่ย1,450นะ ชุบทองร้อยหนาห้าใหม่นะ อันนี้พี่ปลา ไม่ได้ ชุบทองร้อยหนาห้าใหม่นะ เพทายนะลูกค้าไม่ใช่ ตรงกลางไม่ใช่ทับทิมแท้นะ นี่นะ650ไม่ขายขาย450ลดให้ อันนี้1,850นะคะชุบสาม นี่นะ1,850นะชุบสามใหญ่กว่า1,400นะ นี่งานชุบสามใหม่นะ อันนี้สวยมากลูกค้า1,450อะ แค่ทับทิมก็กินขาดละ เอาแค่ทับทิมเดี๋ยวไม่ขายดีกว่าเนี้ยเพราะว่าเดี๋ยวจะไปเอาทับทิม สวยไว้ทำหัวแหวนเนี่ย หายากแล้วทับทิมรุ่นนี้เนี่ยไม่ขายดีกว่าเนาะ เพราะว่าลูกค้าขายมาหลายเพลาแล้วลูกค้าไม่ซื้อเอาไป ลงแหวน ไปลงแหวนแล้วจะได้เยอะไงลูกค้า ได้2วงเนี่ย นะ เฮ้ย เดี๋ยวต้องเปลี่ยนงานเป็น เดี๋ยวโทรถามว่าลูกค้าอันนี้ได้ไหมเป็นหยกอ่ะแล้วก็ชุบขาวนะ เพราะว่ามันมีหยกไง คายาไนท์หมดโอเคได้งานละบอกลูกค้าก่อน โอเคขอบคุณนะคะเดี๋ยวจะมารีวิวเพิ่มนะลูกค้านะขอบคุณนะคะสวัสดี